Record ครับ
หมดยังครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลช่องอะไรครับ
ชาวไทยชาแนลครับ
โอ้โห วันนี้เราบัตรรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าว
ที่ทีวีพูนะครับ ก็โอ้โห วันนี้ 5 วันแล้วนะฮะวันนี้เป็นเทปล่วงหน้าด้วยนะครับ เราก็พยายามอัปเดตนะฮะอ่าข่าวที่เป็น Talk of the Town ข่าวที่เป็นกระแสนะฮะในสังคมในโซเชียลนะฮะมาอัปเดตมาขยี้ต่อว่า มีจุดดีจุดด้อยจุดเด่น จุดพังจุดดับยังไงนะฮะมานำเสนออีกทีนึงนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวท่านด้วยนะฮะอย่างวันนี้ก็ทำสองเทป เดี๋ยวที่หน้าเราจะมาเจออีกรู้สึกไงบ้างฮะจัดมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วคุณชาไทย
ก็รู้สึกว่า อ่า ตัวเองเริ่มพูดแบบดีขึ้นแล้วก็พูดสบายมาก ไม่ไม่เก่งอะไรแบบนี้ครับ
เหรอวันแรกเกรงเลยครับแล้วพี่พี่พี่ทีมงานเป็นยังไง
วันแรกเก่งครับ ดีดีครับไม่เริ่มแรกกลัวว่าเวลาเราทำไม่ได้
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเขาด่าเดี๋ยวเขาว่าอะไรแบบนี้
เป็นไงครับน้องน้องชาไทยเป็นไงบ้างครับวันนี้
เก่งเก่งมากครับ
วันแรก
แต่ก็พยายาม
วันแรกยังบื้อๆเลยเนาะวัน
วันแรกยังกระตุกกระกากระตุกกระตักนิดหน่อยฮะแต่ว่าดีขึ้นมากครับ
ครับครับตอน อ่าตอนนี้ยอด ยอดยอดวิวคนดูก็เริ่มเยอะก็มีกำลังใจ เดี๋ยวตอนนี้พี่อุ๊บก็คงจะมาบ่อยๆ ก็จะเป็นอ่ารายการสามนางแอนนาพี่เต๋าพี่อุ๊บอะไรนะ
ชื่อชื่อรายการอะไรนะกระกระเทยอะไรนะ
รู้รู้เอ๋ย รู้เอ๋ยกระเทยทอล์ก
กระเทยทอ
เอาไว้มาบอกตัวตนจริงของเราก็ยังจัดอ่าทุกวันนะฮะอ่าเป็นเทป แต่ก็เทปสดๆเลยเพราะว่าอาจจะอัปเดตคือจะไม่ช้านะฮะแล้วก็จะเดี๋ยวให้บอกจะมีในช่อง YouTube ด้วยบอกว่าโอ้ยยอดคน YouTube บอกหลายหมื่นเลยเห็นน้องเขาบอกสามสี่หมื่นแล้วนะเขาจะเอาไปลงในใน
อืม
YouTube ด้วยเขาบอก
มีมีลงใน Facebook เพจอ่าทีวีพูใช่ไหมครับ
อ่าอ่า อ่าฮะก็
แล้วก็มี YouTube ด้วยใช่ไหมครับครับ
อ่า YouTube เดี๋ยวต้องเข้าไปเปิดเดี๋ยวเขาส่งลิงก์มาเขาบอกคนตามของเราสี่หมื่นได้แล้วก็ต้องฝากให้ทุกคนช่วยเชียร์กันให้กำลังใจน้องใหม่อ่ะผลงานล่าสุดมีอะไรผลงานล่าใหม่
ครับ อืม ครับ นี่ อ่าพี่อุ๊บนี่เป็นรายการใหม่ใช่ไหมครับที่เราทำนะครับ หรือว่ามีมีมาอยู่แล้ว
อ่า ราย รายการใหม่ป่ะย้อนรอยคนเป็นข่าวเป็น
อ่ารายการใหม่เลยครับ
รายการใหม่อ๋อครับ
รายการใหม่เห็นไหมแล้วก็เห็นพี่ช่างภาพบอกว่าเดี๋ยวสตูจะต้องย้ายไปข้างล่างจะใหญ่กว่านี้พอแล้วก็คือตอนนี้มันนั่งคู่กันไม่ได้ต่อไปเขาจะให้มันนั่งใกล้ๆกันนะตอนนี้นั่งห่างกันหน่อยเพราะว่าไฟแล้วก็ระดับองศามันยังไม่ได้
โอ้ ครับ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตแห่งดีนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวจะมีแคทวอล์กให้แม่อุ๊บด้วยครับ
งาน
โอ้
อะไรนะฮะ
แคทวอล์กให้เดินเลย
มีแคทวอล์กให้เดินโชว์ด้วยครับ
ดีค่ะนี่ก็เดินได้ค่ะ อ่าก็เดี๋ยวจะต้องไปหาแม่สีตาง เพราะว่าแม่สีตางนัดกินข้าวก็ต้องเดี๋ยวชาไทยต้องไปสัมภาษณ์ด้วยนะแล้วเดี๋ยวก็ค่ำๆจะไปออกกำลังกายตอนนี้ผลงานฝากผลงานด้วย
ครับ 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 ผลงานตอนนี้นะครับก็มีอ่าหนังนะครับของสหมงคลสหมงคลฟิล์มนะครับ
เล่นเป็นตัวอะไร
แล้วก็ เล่นเป็นตัวร้ายครับ
ตัวร้ายเท่เลยเขาบอกใส่สูทเท่ขับรถคันละสิบล้านแต่พูดอีสาน
ครับ
อ่าเป็นลูกน้องอ่าเจ้านายเขาเป็นผู้หญิงเก่งมากใครนะเจ้านายเขา
เจเจสซี่วาร์ดครับ
อ่าอาจจะเปิดกล้องเดือนหน้าเออเห็นบอกจะ
ครับ
fitting หลังยี่สิบหลังยี่สิบกุมภาพันธ์เขาส่งส่งรายละเอียดมา
สิ้นเดือนกุมภานี้เออ
อาจจะอาจจะจะจะไปรับบทไปต่อบทกัน
มา ครับ
แล้วก็มีอะไร
ละครช่องแปดครับ
ครับครับ
เร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ ยังยังพักอยู่เรื่องสอนเดินแบบครับ เดี๋ยวรอข่าวอีกทีนะครับว่าทางห้างเขาจะเปิดให้สอนปกติไหมนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะเจอกับครูยาไทยแล้วก็ครูอุ๊บแล้วก็ดรสุรินทร์เมธานีนะครับ
เป็นกรรมการ
แล้วก็เป็นกรรมการของระดับประเทศเลยครับ
อืม
Top Model Thailand นะครับ
อีกสิบที่ทั่วประเทศไทยนะครับ
ครับ แล้วก็มีสอนทั่วประเทศเลยครับผมตอนนี้ฮะ
ครับครับก็ฝากด้วย
ล่าล่าสุดเราจะไปไหนครับ
มีอุดรแล้วก็มีทางอ่าพัทยาวันที่ 28 แล้วก็จะมีอบรมบุคลิกภาพพวกคีโออ่าระดับผู้บริหารประมาณร้อยคน
เห็นบอกว่าอุดร ครับ ของของของช่องแปดใช่ไหมครับ
อ่าวันที่ 2 เมษายนของช่อง
อืม
8 นะฮะก็ร้อยประมาณร้อยคนนะฮะก็จะไปกัน
ครับ
2 เมษายนนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับฝากฝังผลงานเด็กปั้นพี่อุ๊บคนใหม่นะฮะกับคุณชาไทยแล้วก็น้องใหม่อายุ
ครับ ครับ ครับ
16 ปี
ไม่ใหม่นะครับ
ตีลังกา 61 ปีนะครับ ฝากผลงานด้วยก็
ครับ
ก็อ่าเด็กยังปั้นนะฮะ เด็กยังปั้นก็มารอดูที่หล่อๆสวยๆเข้ามายังเดินหน้าปั้น แล้วก็เรื่องสังคมคนและสัตว์ก็ยังช่วยตลอดไป ส่วนตอนนี้เราก็มาลุ้นกันวันที่ 15 นะครับ ว่าหวยจะออกกับใครที่
หวยออกสิบหกไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หวยหวยหวยกกอกออกก่อน
หวยกกอกออกก่อนโอเค
หวยกกอก15 จะจะได้รู้ว่าเป็นใครนะฮะก็จะได้เตรียมมาขยายผลเตรียมมาขยี้เดี๋ยว
เจ็ดเก้าเปล่าหวยกกอก
89 ดีไหม
เจ็ดเก้าไง
อีนี่ใบหวยแหละไม่เอา ก็เดี๋ยวเรื่องกกอกก็ยังไม่มีอะก็ยังไม่หมดฮะยังมีอะไรที่เราจะมาขยี้ต่อในสัปดาห์หน้านะครับ
ครับ
โอเค วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สับตะคิงเอ้ยสับสับตะไคร้กับช่องอุ๊บวิริยะชาแนลครับ
สับตะไคร้ แล้วก็ช่องชาไทยชาแนลนะครับ
ครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับอ่ะโพสก่อนโพสก่อนอืมโพสโอเคครับ
โอเคครับ
ครับครับ
ขอบคุณขอบคุณครับดีครับ.
ขอบคุณครับ